มา พาภูผาครับผมมาจับลูกบอลนะครับผม เป็น โค้งสุดท้ายครับผมให้กับแม่ เสี่ยงทายด้วยกับภูผานะครับผม
วิ่ง
สวัสดีทุกท่านนะครับผมสวัสดีทุกคนนะครับผมตอนนี้ก็ภูผาก็
มา
จะวอร์มครับผมวอร์มลีลาสักหน่อยครับผม ภูผาเราเอามาโชว์ตีนตีนไก่ให้กับแม่แม่ เอฟ ซี ดูหน่อยลูกหันหน้ามาตรงๆครับ
เห็นไหมเว้นเว้น
หันหน้ามาตรงๆครับ
มามา
อืมครับผมสวัสดีครับนี่ตีนไก่นะครับผม
ตีนดีคอตีนดี คอตีนดีคอตีนดีคอคอดีดีคอดีดี
ดิ
คอตีนดีคอตีนดีดีคอดีดี
เอ
คอดีดีคอดีดีคอดีดี
อขอดีลูกขอดี
เอาคอตีนดีแล้วคอตีนดีแล้วคอตีนไก่ดีดี
อ่าเคาะดีๆเคาะดีๆเคาะดีๆครับผมเคาะดีๆครับผม
คอตีนไก่ดีดีเราคอดีดีคอดีดี เอาคอตีนไก่ดีดีคอตีนไก่ดีดี
อืมเคาะตีนไก่ดีๆครับ
เอาคอตีนดีเรา คอตีนไก่ดีดีหัวเราคอดีดี
อ่า
คอตีนไก่ดีดีคอดีดี คอดีดีคอดีดีคอดีดี คอตีนไก่ดีเราคอดีดีหัวเอ้ยั
คร บโอเคครับผม
เฮ้ยเฮ้ย
เอาโยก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 ให้กับพี่พี่ เอฟ ซี ด้วยครับผมโยกด้านหน้าครับผม
อายุสวยเลยอายุสวยเลยยกสวยเลยยกสวยเลย
อ่าโยกสวยโยกสวยลูกโยกสวย
เอาบนสูงเลยบนสูงบนสูง อายุสวยยกสวย
ครับผมนี่ก่อนจับลูกบอลครับผมต้องลีลารอพี่พี่ เอฟ ซี เข้ามาท่านนะครับผม อ่าวันนี้ครับผมมาเสี่ยงโชคเสี่ยงทายกับภูผาครับผมเช้าเช้าครับผม
สวยยกสวย
วันนี้วันที่ สิบหกไม่ว่าพบกับ
สวยยกสวยบอกครับ
ครับวันนี้วันที่สิบหกนะครับผมวันที่สิบหกครับผมเสี่ยงโชคเสี่ยงทายด้วยกันนะครับผมสวัสดีแม่แม่เอฟ
เอาไปยกไปยกไปยกไป
ซี ครับผมทุกท่านทุกคนนะครับผม
ไปยกยกสวย
ทุกกำลังแรงใจนะครับผม สวัสดีทุกท่านเลยนะครับผมสวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้มาเสี่ยงโชคเสี่ยงทายด้วยกันนะครับผมภูผาจับลูกบอลนะครับผม
สวยบนสูงบนสูง
กระมังด้านหน้าก็ไม่ใช่กระผมเป็นกระมังลูกบอลนะครับผม ผมเป็นกระมังลูกบอลนะครับผม
เอาบนสูงบนสูงบนสูงแล้ว
ใครจะมา เป็นแรกเนาะนี่เนาะ
อายุสวย
เอาพอแล้วลูกครับได้
เย็นเย็น
โชว์ด้านหลังบ้างครับผม
เอาสายตูดดิสายสายตูดดิสายตูดดิ เอาสายตูดดิ
สวัสดีครับ
เอาสาย
วงเล็บดีคุณพี่ดาครับผมนี่สวัสดีครับผมสวัสดีมาเม้นแรกเลยครับผม
ตูดดิสายตูดดิ
ควานขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อน
เอาสายตูดดิสายตูดดิเอาสายตูดดิ
น้อง ภูผา
เอาสายตูดสาย
จับโชคให้แม่แม่ครับผม
ดิสายตูดดิ
นี่สายตัวครับผม
เอาสายตูดดิ
นี่สายไปแล้วครับผมภูผานี่ไม่ธรรมดาครับผมนี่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 ครับผมเมื่อคืนพายุแรงมากไหมครับพี่พี่ เอฟ ซี ครับ พายุแรงมากไหมครับ เมื่อคืนครับนี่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 ภูผานี่โอ้โห พายุที่ซุ่มของเราแล้วครับผมมาแรงมากมากเลยครับผมแม่แม่ เอฟ ซี ครับผม อ่าครับผมภูผาโอเคครับผม อ่าภูผาหันหน้ามาทาง กล้องหน่อยเร็วลูกเอาภูผา นั่งลง
เอานั่งลงนั่งลงนั่งลง
ครับนั่งลงครับผมให้ภูผานั่งลงครับผมขอโชคขอลาภครับผมก่อนผมจะจับลูกบอลครับผมขอให้ผมมีแต่ความสุขความเจริญขอให้แม่แม่เอฟ
อ่ะนั่งเลยนั่งเลยนั่งลง
ซี ครับผมทุกท่านนะครับผม
นั่งเลยนั่งลง
ขอให้มีแต่โชคแต่ลาภครับผม
นั่งลง
เอาเอาลงอ่ะยกยกมือขึ้นหน่อยภูผา
นั่งเลยดิ อ่ะอธิษฐานเลย คนดูแล้วอธิษฐานอธิษฐานครับอธิษฐานนะคร
เออครับผมครับผัมขอให้แม่แม่
บ
เอฟ ซี โชคดีกับผมมากๆนะครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภครับผมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับผมเทวดาแถวท่าทรายครับผมเจ้าที่เจ้าทางนะครับผม
เอากราบลงอธิษฐานเร็วกราบลงดีๆเร็วกราบลงเร็ว เอากราบดีๆก่อนเร็วกราบ
วันนี้น้องผู้น้องภูผานะครับผมจะมาขอเสี่ยงโชคเสี่ยงทายนะครับผมให้กับ
กราบดีๆ กราบลงดีๆ
แม่แม่ เอฟ ซี ครับผมวันนี้ก็เป็นวันที่สิบหกด้วยนะครับผมวันที่สิบหกครับผม ขอให้มีแต่ โชคแต่ลาภใหญ่ๆเหมือนช้างนะครับผมขอให้ ปลอดภัยครับผมพ้นวิกฤตนี้ทุกคนครับผมเดี๋ยวน้ำก็อย่า อยู่กันครับผม น้ำก็อย่าท่วมเลยนะครับผม เอาครับสงบนิ่งประมาณสัก หนึ่งนาทีครับภูผา
สงบนิ่งเร็ว นิ่ง
ภูผาภูผาน่ะ เออภูผาสงบนิ่งสักหนึ่งนาทีครับผม สาธุเช่นกันค่ะครับผม
ครับ ครับครับ
อ้าว ภูผาจะสงบนิ่งนะครับผม อ้าว อ้าวครับภูผาสงบนิ่งครับสักหนึ่งนาทีครับผม
นิ่ง
นี่สงบนิ่งของภูผา
สงบนิ่งเลย
<laughs> สงบนิ่งของภูผาครับผมอ้าว
นิ่ง
ขอโทษครับ
นิ่งภูผานิ่ง ผมนิ่ง
อ่าโอเคครับผม ฮึบ นี่ อ่าลุกขึ้นได้เลยครับผม
มาเลยลุกขึ้นเลย
อ้าว น้องน่ารักมากครับผมขอบพระคุณแม่แม่ทุกท่านครับขอบพระคุณทุกคนเลยคร
มาเฮ้ยั เฮ้ยลุกขึ้น
บผม
อ้าวไม่ยอม
อ่าลุกขึ้นเร็วลุกเร็วลุกขึ้นเร็ว
ลุกขึ้นเร็วลุกขึ้นเร็ว
เอาอยากสงบนิ่งต่อเหรอนี่ภูผานี่
ลุกขึ้นเลย
<laughs> เอาลุกขึ้นเร็วครับลุกขึ้นเร็ว
ลุกขึ้น
ไลฟ์ผ่าน ชื่ออะไรคะไลฟ์ผ่าน
เอา
ไลฟ์ผ่านเฟซชื่ออะไรคะเฟซ เฟซบุ๊กของควรอ้วนนี้ครับลุงถ้าถ้าว่าถามชื่อ เฟซบุ๊ก นะครับผมพายภูผาครับผม ครับ เฟซบุ๊ก ของคนอ้วนนะครับผม พายภูผาครับผม ภูผาหันหน้ามาตรงๆหน่อยครับ
ไปเร็ว
อ้าว
ไปไหนเดิน ไปเลย
นิ่ง
เดิน
ไปไหมลูกภูผา <laughs> ภูผาแม่ดาวบอกว่านิ่งไปไหมลูก
แป๊บนึง เดินดิ
อ้าวเดี๋ยวอย่าอย่าเพิ่งครับภูผาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็นๆครับผมเดี๋ยวให้คนก๊อฟเขย่าฉลากกันครับผม
อ่า
อ่าครับผมจะให้คนก๊อฟนะครับผมเขย่า เขย่าครับผมขอบคุณครับครับผมขอบคุณครับ นี่ครับผมอะไรแล้วมันอยู่ในนี่ครับผมอะไรแล้วมันอยู่ในนี่ครับผมวันนี้วันที่งวดวันที่สิบหกนะครับผมเจ้าพ่อภูผาซุ้ม เจ้าแม่หมื่นก็จับไปแล้วครับผมเจ้าแม่ขันเงินก็จุดธูปไปแล้วครับผมถอยมาถอย
ถอยนะถอยถอยถอย
ครับถอย อ่าครับผม
ถอยถอยถอย
เอาครับ
ถอยแน่น
ขอ หกตัวแล้วครับผมหกตัวแล้วครับ
เอาจับ
ครับ
ทุกคนทุนบนทุน
เอา
เก็บ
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 เอาไว้เอาไว้ด้านล่างก็ได้ครับเอออย่างนั้นให้ให้คนก๊อฟโชว์ครับเออ
เก็บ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 สูงมา
เก็บ ไปยิงเขาเราเอา
เก็บสูงมา สูงเก็บสูงมาเก็บมา เฮ้เก็บสูงมาเก็บยังไง
เก็บเก็บดีครับผมเก็บดีครับผม
เก็บ เก็บนี่เก็บเก็บมาเก็บสูงมาเก็บ เก็บมาเก็บสูงมาแน่ เก็บนั่นนี่เก็บมาดีๆเก็บเก็บมาเก็บมาเก็บ
เก็บเออ
เก็บเออน่ะเออน่ะเก็บมาเน่เก็บมาแน่บอบอ
อ้าวภูผาสงสัยภูผานี่จะคว่ำกระมังแล้วครับนี่
เก็บเก็บมา เก็บมานี่เก็บมาเก็บ
จับให้ถูกๆนะลูก
เก็บ เก็บบนสูงบนเก็บเอาเออน่ะเออน่ะเก็บเก็บสูงลงเก็บสูง
เบาสาธุ เก็บ
เก็บสูงนี่เก็บเก็บมาเก็บ
เก็บไปดิเก็บไปดิ
เก็บดีๆเก็บนี่เก็บ
เก็บแล้วเก็บไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอาครับไม่เอา
เก็บดีๆเก็บ เก็บนี่เก็บนี่เก็บ
อย่าคว่ำกระมังครับผม
เก็บดีเก็บเก็บสูง
เก็บสูงเออน่ะเออ
เก็บบนสูงนะเออน่ะเก็บ
เก็บเก็บ
เก็บบนสูงนี่เก็บเก็บเก็บเออน่ะเออเก็บเก็บบนสูง
เก็บไปดิ เก็บ เอ้ยเก็บเอาเก็บ
เออน่ะเออน่ะเก็บ
เก็บเอาเก็บ
นี่แมวเก็บบนสูงเก็บ
เก็บไปดิเก็บเก็บเออเก็บเออเก็บ
เก็บมาเก็บ เก็บดิเก็บเก็บบนสูงเออน่ะเก็บ
ภูผาดูครับดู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 ครับแม่แม่
แน่
เอฟ ซี ครับภูผาไม่ยอมเก็บครับผมควรครับดูดูครับดู
เก็บสูงมา
ครับดู
เก็บเก็บเก็บมาเออนี่เก็บมานี่เก็บมานี่เก็บเก็บมานี่เออน่ะเก็บเก็บมาเก็บมา
อ่า เออเก็บเก็บเก็บเออเก็บเก็บสูงเก็บสูง
เก็บมาเก็บเก็บมา
นี่ภูผาลีลาครับผมลูกเล่นก็เยอะมากเลยครับผม
เก็บสูงมาสูง เก็บสูงมาเก็บเก็บนี่เก็บมาเก็บ
ลีลามากครับผม
เก็บมาเก็บสูงเก็บบนสูง
เก็บบอลนะลูกภูผาไม่ใช่ให้เก็บกาละมังครับ
เก็บบนสูง เก็บ เออเออน่ะเออเก็บ เก็บมาเก็บมาเก็บมาเก็บสูงมาเออน่ะเออน่ะเก็บมาเออน่ะเออน่ะเก็บมา
เอาเก็บดิ
เก็บสูงมาเก็บสูงมาสูง
เก็บเก็บลุ้นครับมันลุ้นครับผม
สูงมาสูง
อ้าวนี่เลขอะไรครับผม
อ่าครับเลขอะไรเนาะครับผมแทนแทน
อ่าครับผม ครับ เลขอะไรครับผม
อะไรเนาะครับ
เจ็ดครับผมมาเลขเจ็ดนะครับผม
ครับ
เขียนไปด้วยนะครับผมแม่แม่ เอฟซี
มาครับมามามาผู้จะพูดมา
ครับผม ภูผามานี่เร็ว
อันนี้เร็วมาจับรางวัลก่อน
ได้เลขเจ็ดเลขเดียวจะหนีเลยครับผม
อันนี้เร็วพี่นะพี่ อ่าถอยพี่นะพี่
เอาเจ็ดครับผม
มาเก็บมาเก็บ
หกตัวสามตัวสองตัวนะครับผม
บนสูง เก็บสูงเก็บ
ครับ
เก็บมาเก็บสูงมาเฮ้ เก็บบนสูงเออน่ะเออน่ะเก็บมาสูง
เก็บเก็บ เก็บดู อ่าครับผม เลขอะไรครับผม
แทนแทน
ครับ
แปดครับผม
แปดครับผมอ้าวเจ็ดแปดนะครับผมอ้าวจับอีกแล้วครับผม
มาหน้าพี่ถอยมาภูผา ไปเร็ว เก็บมาบนสูงบนสูง
ดูครับผม ก็ลีลาครับผมก็จะนานนิดนิดหน่อยนะครับผม
สูงมา
เพราะว่าภูผาลีลาครับช่วงนี้ครับผม เลขอะไรครับผมเจ็ดแปดแล้วก็อะไรครับผม
แทนแทน
เจ็ดแปดสี่ครับผมอ้าวเจ็ดแปดสี่แล้วครับผมแม่แม่
สี่ครับผม
เอฟ ซี ครับ
ถอย เอามาถอยถอยถอยแล้วนายถอย
ขอให้โชคกันทั่วหน้านะครับผมโชคกันทุกคนนะครับผม
เอาเก็บมาเก็บ เก็บ เก็บสูงเก็บสูง เก็บสูง
ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจครับผมเจ็ดแปดสี่แล้วก็
สูง
สองครับผมโอ้
สองครับ
เออ เจ็ด
เอาเก็บ
แปด เจ็ดแปดสี่สองเอาครับ อีกสองตัวครับผม
ดู
เจ็ดแปดสี่สองสี่แล้วครับผมอ้าวครับผมมาครับผม
ดีแล้วครับ มาเนี่ยมาพี่
คนฉลาดด้วยครับผมอย่าเอาเดิมๆครับผมก็ครับครับผมคนฉลาดด้วยครับผม
เก็บ
เอาครับ
เก็บมาเก็บ ถุง
เก็บอีกลูกเก็บเก็บเก็บสูง
เก็บถุง ตัวถุง
เจ็ดแปดสี่สองสองสองมันบอกสี่สี่เก้าครับผม
สี่สี่ครับ ครับผม
อ้าวกี่ตัวแล้วครับครับครับ
ครบแล้วครับ
คนละหกแล้วใช่ไหมครับผม
ครับผม
เจ็ด
แปด
แปด
สี่สี่ เก้า
ไม่ใช่ครับคนก็ผิด
ไม่ใช่ ว่ามันมีสองด้วยนะครับขอโทษ
เจ็ด แปด เจ็ดแปด สอง สี่เก้าอ่าครับผมจำกันไม่ค่อยได้ครับผม
เก้าครับผม ได้ต่อไง พี่พี่นะครับ
อ่ะแล้วก็สองตัวครับผม
สองตัวครับมาเนี่ยครับ
โอ้ไม่ใช่สามตัวสามตัวครับผม
สามตัวนะครับพี่พี่นะได้
อ่าดูครับผม เลขสามตัวครับผม
เก็บเก็บ เก็บเก็บเก็บ เก็บสูง
ถ้าใครจำไม่ได้ก็เข้ามาดูในไลฟ์สดนะครับผม
เป็น
เก้าครับนี่เก้าเก้าเออเก้าครับผม
เก้าใช่ไหมครับ ครับผม
ครับนั่นถ้าหกท่านนะครับนั่น เก้าครับผมอ่าครับ
มาเลยพี่พี่นะเร็วมาเลยอันนี้
จับใหม่ครับผมจับอีกทีครับผม
อันนี้พี่เก็บเร็วเก็บ เก็บสูง
เก็บเร็วๆเร็ว
เก็บเร็วให้รางวัลเร็วเก็บสูง
เก้าเลยนะครับผมเก้าแล้วครับผม เก้า เจ็ดใช่ไหม
เก้าเจ็ดครับผม
เก้าเจ็ดครับผมโอ้
มาลุ้นอีกตัวสุดท้ายครับ
ครับมาลุ้นอีกตัวครับเก้าเจ็ดแล้วครับผม
เก็บมาเก็บ เก็บ เก็บ ลุง
เก้าเจ็ดหนึ่ง
ครับผม
อ๋อครับผมอ้าว เก้าเจ็ดหนึ่งแล้วนะครับผมเก้าเจ็ดหนึ่งแล้วครับ ต่อไปก็
สองตัวครับ
สองตัวครับผม
มาไหนเบียร์เร็วมาเร็วพี่ถอยมา
มานี่เร็วเร็ว สาธุสาธุเด้อขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาคุ้มครอง
ถอยมาถอยมา เก็บ
ตัวเลขตัวนี้ตัวที่ภูผาจับมานะครับผม ให้ถึงตัวใดตัวหนึ่งเด้อสาธุ
ครับ ผมจะเต้น
แปด
แปดครับ
ครับผมอ้าวจำไว้นะครับผมแม่แม่ เอฟ ซีครับผม
เก็บเร็ว เก็บ
เก็บดีลูก
ลุง หกครับ
หกอ๋อแปดหกครับผมแปดหกโอ้โห
ครับผม
เก่งมากครับผมเก่งมากเลยภูผาครับผมจับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมแม่แม่ เอฟ ซี ครับผม ก็ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี หน่อยลูกเร็วลูกเร็ว
เอาครับรอๆแล้วครับรอๆครับผู้หมาครับครับ
เอารอเร็วลูกเร็ว
ครับรอๆแล้วครับ
ครับรอรอเร็ว
เอาครับรอๆแล้วครับรอๆครับ
เอาไปดิ ครับบนสูงยกงวงหน่อยครับโชครอๆหน่อยครับเร็วภูผาเร็ว
เอาครับดีๆแล้วครับดีๆบนสุบนครับ
ครับดีๆหน่อยลูกเร็วครับดีๆครับดี
ครับรอๆครับบนสุบนครับรอครับครับรอครับครับรอครับคร
ครัับผมขอบคุณครับขอบคุณแม่แม่
บ
เอฟ ซี ครับผมที่เข้ามารับชมนะครับผม พายุเข้าครับเมื่อคืนครับผมต้นไม้ เกือบ มาทางกระท่อมของเรา มาทางนี้ครับผมก็กระท่อมเถียงนาเราหักเลยครับผม ครับก็สำหรับไลฟ์สดนี้นะครับผมก็ขอฝากแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมฝากเป็นกำลังใจนะครับนะครับผม ฝากกดไลค์กด สำหรับสำหรับไลฟ์สดนี้ครับผมขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีคร
ไปเลยไปั
บ
เลยไปไป
บ๊ายบายลูกบ๊ายบายลูกบ๊ายบายลูก
สูงสูงสูงไปดีเลยไปเลย
บ๊ายบาย
ไปเลยบายบาย
บาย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 
บายบายเลยบาย
ครับ
ครับผม